วันนี้เราจะพามาดูสวนของเรานะคะ ที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะรีวิวสวนให้ดู เดี๋ยวเราไปดูสวนกันค่ะ ไปดูน้องอ้อยกัน อายุ1เดือนกับ2เดือน ไปกันเลยค่ะ มาเลย มาเลยจ้า อ่ะค่ะ ก่อนจะไปหาน้องอ้อยนะคะ เราก็จะมีปลูกผักไว้กินเอง มันจะเป็นผักที่ปลอดสารทั้งนั้นเลยค่ะ จะมีมะเขือ มีพริกฝั่งนู้น พริก คะน้า พวกฟักทองแล้วก็มะระ ทองมะระมาค่ะ ไปดูอ้อยกัน เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปลูกผักนะคะ ให้เป็นอุโมงค์ผักค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดผักเราขึ้น ตามเดี๋ยวเราถ้าเกิดมันเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่ามันสวยมันอะไรยังไง เดี๋ยวฝากติดตามไปด้วยนะคะ นี่มาดูอ้อย2เดือน นี่ กี่หน่อเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้10หน่อแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ ลูกดกมากเลยจ้ะ ตอนนี้ ไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็น1เดือนค่ะ เป็นอ้อยได้1เดือน เพราะเราจะทยอยปลูก อันนี้ได้1เดือนค่ะ นี่นางรีบมาก รีบมากเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหทำไมรีบอย่างนี้เนี่ย รีบมาก 9 หน่อ เพิ่งเดือนเดียวเอง ฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูมะเขือกันค่ะเนี่ยในร่องสวนของเรานะคะ เราก็จะเลี้ยงปลาพวกปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียน แล้วก็จะมีหอย ขม หอยขมเราก็จะเป็นหอยขมธรรมชาตินะคะ คือเราไปเก็บมาปล่อยปลาเราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติ ตามร่องสวน ฝั่งนี้ยังไม่ถึงเดือนค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ถึงเดือน เพิ่งลงปลูก น่าจะได้อาทิตย์กว่า ฝั่งนี้ได้อาทิตย์กว่าหญ้าเต็มเลย อันนี้2 เดือน จะสูง จะ2 เมตรแล้วมั้ง2 เดือน อันนี้2 เดือนปล่อย นี่มาดูมะเขือของเรา มะเขือไร้สารไม่มีสารอะไรเลย แต่นางสวยมาก งามมาก เนี่ยเราปลูกแบบไม่มีเคมีไม่มียาอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่ เดี๋ยวเราต้องเอากระสอบออกไปแล้ว ต้องเอากระสอบออกไปแล้วเพราะว่า มันโตเต็มที่แล้วอ่ะเดี๋ยวมันเบียดกัน เดี๋ยวต้องเอาไปขยาย อ้าว นี่ดูแมลงนะคะ ปล่อยแบ่งกันกิน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลย พริกก็เหมือนกัน นี่ แตกเขียวเลย เราใช้แต่ปุ๋ยที่เราหมักเองกับน้ำหมักค่ะ น้ำหมักของเราที่เราหมักเอง แล้วก็ปุ๋ยหมักที่เราหมักเอง ส่วนเราจะงดเคมีทุกอย่าง เวลากินจะได้รู้สึกว่ามันปลอดภัย
มาค่ะ มาดูอ้อยน่าจะ2 เดือนครึ่ง อันนี้ปลูกก่อนเพื่อนเขาเลย
กันเลย นี่ อันนี้ ต้นแรกของสวน2 เดือนครึ่ง นี่ จะได้ลอกกาบแล้วมั้งเนี่ย2 เดือนครึ่ง อันนี้ ต้นแรกของสวนเลยเนี่ย ที่เราปลูกหลุมแรกของสวนเลย ดูดิอวบอันมากเลย หน่อนางอวบอันมาก ใหญ่มาก เนี่ย ตรงที่เราถมดินไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ เป็นร้านอาหาร แต่ก่อนอื่นอะ เราคิดว่าเราจะ ทำเพิงก่อน ขายส้มตำไก่หมุน ชวนเพื่อนๆมาแถวๆเนี้ยค่ะ ที่อยู่ใกล้เคียงอะ เชิญมาชิมกับส้มตำแล้วก็ไก่หมุนเราด้วยนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะปล่อยแหนแดง เราอนุบาลไว้แล้ว แหนแดง เอาไว้ทำปุ๋ยให้อ้อย ถ้าเกิดมีใครสนใจเราก็ขายโลละ80 บาทนี่ แหนแดง มีธาตุไนโตรเจนสูงมาก เราจะเอาไว้ทำปุ๋ย ให้น้องอ้อย น้องอ้อยจะได้สวยๆ งามๆ ฝั่งนี้เราก็จะทำ ที่นั่งให้ลูกค้า เวลาลูกค้ามากินข้าวมากินส้มตำ นี่ เลยยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะเราเพิ่งปลูกอ้อยเสร็จ เรายังไม่มีเวลาทำอะไรเลย นี่กระต๊อบเราทำเอง กระท่อมเราฝีมือเราเอง เราก็จะเกี่ยวหญ้าเอง หญ้าคาจากสวนเรานี่แหละ เราจะเกี่ยวหญ้าเอง แล้วเราก็มาไพหญ้า เอง นี่ กระต๊อบของเรา ทำกับมือ ราคาไม่ถึงพันค่ะ กระต๊อบเรา ใช้งบประมาณไม่ถึงพัน เพราะเราช่วยกันทำ นี่แหนแดง บรรยากาศร่มรื่น ก็มากดติดตามช่องของเราได้นะคะ มันจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ